สำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นการทบทวนคลิปเก่าเมื่อวันก่อน ที่มีผู้ถามมาบอกนมัสการหลวงพ่อครับกราบ รบกวนหลวงพ่อด้วยครับช่วงหลังๆนี้ที่จากที่เคยปฏิบัตินั่งไม่นานก็เข้าถึงความสงบได้ เดี๋ยวนี้พยายามเท่าไรเข้าไม่ได้เลย มีปัจจัยอะไรทำให้เกิดแบบนี้ได้บ้างครับแล้วเราจะต้องทำอย่างไร จะต้องบังคับมันเพราะเคยได้ยินว่าต้องเอาจริงเอาจังกับมันหรือเราควร พักให้ร่างกายจิตใจของเราเข้าสู่ความเป็นปกติก่อนอย่างไรดีครับ รู้สึกก็จำไม่ได้นะตอบไปไงแต่ตอบว่าจะทำยังไงก็ช่าง จะเอาจริงเอาจังจะพักผ่อนร่างกาย นะ คือการปฏิบัตินี่มันเป็นอากาลิโกไม่เลือกกาลเวลาไม่ว่าเราจะนั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายจะละปัสสาวะจะอาบน้ำไม่อาบน้ำจะนอนทำนั่งทำยืนทำเดินทำเขาก็มีอิริยาบถอยู่ ลักษณะนั้นมีสัมปชัญญะในการคุยข้าวเหยียดไว้ออกนะก็ทำได้ เหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยไม่เห็นจำเป็นต้องไปนั่งอย่างเดียวเลย แต่ถ้านั่งเนี่ยมันเหมาะสำหรับการที่ว่าเจริญสมาธิ นะเพราะว่า หลักการข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างคือสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเราสำรวม ไม่เอาเรื่อง นะในระหว่างที่ว่าเราสมมติว่าเราจะนั่งสมาธิเนี่ยเราหลับตาซะถ้าเราจะนั่งแบบลืมตาก็ได้ถ้าสมาธิมันมากแล้วมันเข้าไปสู่ภายในมากนิมิตมากแล้วก็ลืมตา เพราะคนเรามันมีทั้งกายนอกกายในเวทนานอกเวทนาในจิตนอกจิตในธรรมนอกธรรมในเนี่ยเราหลับตาเนี่ยสมาธิมันดันมากเกินไปไปเห็นนิมิต หรือปรุงแต่งมากเกินไปแล้วก็ลืมตาซะ ถ้าลืมตามาแล้วบางคนมีนิสัยฟุ้งซ่านเดี๋ยวไปเห็นโน่นเห็นนี่ไม่สำรวมแล้วมันก็ไปเอาเรื่องเขาตั้งตายเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักปฏิการปฏิบัติให้ผิดสามอย่างคือสำรวมอินทรีย์ สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจโภชเนมตัญญุตาบริโภคอาหารแต่พอควร แค่มีพละกำลังให้มันเหมาะกับการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย แต่ถ้าเราบริโภคอาหารมากเกินไป กิเลสตัณหามากความฟุ้งซ่านราคะก็มากโทสะก็มากโมหะก็มากมันไปสั่งสมนิวรณ์ก็มาก เข้าสมาธิได้ช้า ชาคริยานุโยคทำความเพียรไม่เห็นแก่เหน็ดกันเหนื่อยการทำความเพียรคำเพียรในที่สี่สถานในฐานกายเวทนาจิตธรรมหรือว่าจะทำสมถะก็เพียรภาวนาพุทโธ เพียรดูลมหายใจในอิริยาบถนั่งให้มากๆ ทำเมื่อไรมันได้เมื่อนั้นแหละทำหยาบได้หยาบทำละเอียดได้ละเอียด นะ ทำลมหายใจสั้นก็รู้ว่าสั้นลมหายใจยาวก็รู้ชัดว่ายาว มันเข้าแล้วก็รู้ชัดว่าเข้าออกก็รู้ชัดว่าออก หยาบก็รู้ชัดว่าหยาบละเอียดก็รู้ชัดละเอียดแล้วเอาแค่นี้พอ เพราะคนเราเนี่ยมัน อย่างการปรุงแต่งอะไรที่มันส่วนเกินไปเนี่ยมันไม่ได้ตลอดเวลาหรอก อย่างคนเราจะวิ่งเนี่ยหรือจะทำงานหนักๆเนี่ย มันก็ต้องมีเวลานั่งพักผ่อนบ้าง ทำงานแล้วก็มันก็ไม่ต้องมาในอิริยาบถทำงานจะยืนก็ทำยืนทำเดินทำ หรือขุดดินฟันหญ้ามันไม่ได้ฟันไปตลอดเวลาหรอกมันก็ต้องมีการพักผ่อนนั่งบ้างนอนบ้าง อิริยาบถมันเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสำคัญในการเจริญคือสติ กับสัมปชัญญะสองตัว ถ้าสติอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เกิดสมถะได้ ถ้าเกิดสมาธิตั้งแต่ขณิกะสมาธิอุปจาระถ้ามีโอกาสทำให้ต่อเนื่องก็เป็นอุปจาระ ถ้าทำให้ชัดเจนต่อเนื่องก็เป็นอัปปนาสมาธิได้ ถ้าไปยึดอัตตานะ แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่ามันจะปรุงแต่งมันจะเข้าไปยึดมันจะหนักมันจะสิ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเราต้องการจะพ้นทุกข์เนี่ยเราเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะแต่สัมปชัญญะมันมีในฐานกายไงก็เลยจำเป็นต้องมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งก็มีกาย เวทนาจิตธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วก็มีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งก็คือมีความรู้สึก ก็เรียกให้เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เพราะนั้นบอกว่าช่วงหลังเนี้ย จากที่เคยปฏิบัตินั่งไม่นานก็เข้าถึงความสงบได้สมัยก่อนให้เข้าความสงบได้ง่ายสมมุติว่า เราเคยได้ขนาดเนี้ยเมื่อวานเนี้ย นะวันก่อนๆก็ได้เข้าง่าย ไอ้ที่มันเริ่มเข้าได้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่สมมุติว่า ตาชั่งเนี่ย กิเลสเนี่ยมันประมาณ10 กิโล ด้านซ้าย เราก็เติมไปด้านขวา เติมคำภาวนาเรือการภาวนาการปฏิบัติการเจริญสติให้อยู่กับ อัตตา คือกายเวทนาจิตธรรมนั่นเองหรือจะเอาเป็นพุทโธก็ได้ดูลมหายใจนะดีที่สุด แล้วจะให้ดีที่สุดจริงๆดูความรู้สึกที่ลมกระทบมันได้ทั้งสมถะวิปัสสนาในตัว จะก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราดูตาชั่งข้างด้านขวาเนี่ยเราเติมสติไป1 2 3 4 5จนกระทั่งจะด้านซ้าย10 โลด้านขวาแล้วก็เติมไปสมมติว่า ดูครั้งหนึ่งได้กิโลนึง ก็ดูมันให้ถึง10 ครั้งมันก็ได้10 โล ก็นี้ถ้าเราใช้ไปประมาณสัก1 ขีดหรือ5 ขีด นะก็ว่ากิโลมัน10 ขีดใช่ไหม เราใช้ไป5 ขีดมันก็เหลือ9 โล 5 ขีดเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตาชั่ง ไอ้9เราไปเติม9 โล 5 ขีดหรือ ถ้าเราไปเพิ่มกิเลสคือเพิ่ม ตาชั่งด้านซ้าย ขึ้นไป1 โล ไอ้ด้านขวามัน10 โลเนี่ยความจริงมันสมดุลแล้วกิเลสกับความสงบเนี่ยด้านขวาเนี่ย มันสมดุล พอเราไปเพิ่มด้านซ้าย1 กิโล ด้านขวาเราก็ต้องเพิ่ม1 โลเหมือนกันเพิ่มขีดความสามารถ1 โลไว้ละ แต่ในคนเราเนี่ยนะสมมติเราสิ่งที่เราหามาได้เนี่ยว่าตาชั่งด้านขวาที่เราหามาได้เนี่ย10ดูลมหายใจ10คู่เป็น10 โลแล้ว แต่นี่ด้านซ้ายมันไปเพิ่มขึ้นคือระยะเวลามันผ่านไปจากวันก่อนๆมาวันนี้มันคนละวันกันแล้วร่างกายคนเราก็ มีความเกิดมีความแก่ความแก่ความเจ็บความพัฒนาขึ้นจะอาจจะพัฒนาขึ้นพัฒนาลง นะ จากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยมันเหมือนพัฒนาขึ้นแต่ว่าจากคนแก่แล้วเนี่ยมันพัฒนาค่อยๆพัฒนาแล้วค่อยๆเสื่อมถอยแล้ว เพราะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าในระหว่างที่เรากำลังจะเราต้องการที่จะให้มันขึ้นเนี่ยถ้าเราเพิ่ม กิเลสขนาดไหนเพิ่มสมบัติ นะทรัพย์สินสลิงคารของเรานะเติมไปในด้านซ้ายปุ๊บนะด้านขวานี่เราจะต้องเพิ่มขีดความสามารถ นะการปฏิบัติของเราทำจิตของเราให้สงบด้วยใช้พลังสติสมาธิเพิ่มขึ้นอีกตามลำดับ แต่ถ้าเราอยากจะให้การเข้าสมาธิได้เร็ว เราต้องระวังด้านซ้ายเอาไว้ไม่ให้ เติมกิเลสเข้ามาอีก เติมทรัพย์สมบัติเข้ามาอีก ก็เรียกว่าสำรวมอินทรีย์ไงสำรวมตาเรื่องก็อย่าเอาเข้าทางตา เสียงเข้าทางหู เหมือนข้าพเจ้าเนี่ยนั่งสมาธิมาทั้งคืนแล้วเสร็จเรียบร้อยจนกระทั่งสมมติว่ามันเต็มแล้ว ตอนนี้ก็มาเปิดดูว่าอินเทอร์เน็ตหน่อยว่าเราจะตอบปัญหาธรรมะ ก็ปรากฏว่าพอดูไปก็ดูเรื่องอื่นเรื่องดูเรื่องโน้นเรื่องนี้ใครถามแล้วก็มันก็มีภาพในพวก AI สร้างพวก TikTok เราก็ดู สมมติว่าดูสัก15 นาที ตอนนี้พอเราก็ปิดแล้วก็เอาปิดโทรศัพท์คือเลิกดูปุ๊บมาเข้าสมาธิใหม่นะมันจะมีเริ่มแน่นเครียดตึงขึ้นละจิตใจของเรามันไอสิ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันก็เข้ามาหุ้มละ นะ เพราะนั้นเราต้องเพิ่มขีดความสามารถอีกสักพักหนึ่งจนกระทั่ง แต่มันล้างมามันล้างมันต่อสู้มาทั้งคืนแล้วมันก็ออกหลุดง่าย ใช้เวลาไม่นาน นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในอารมณ์สมถะแล้วเนี่ยเราต้องเพิ่มขีดความสามารถของเราว่าอุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิดหรือว่าเราไปเพิ่มเติมอยากจะได้โน่นได้นี่อะไรขึ้นมาในชีวิตของเราเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มขีดความสามารถการปฏิบัติให้มากเข้า ก็เรียกว่า <laughs> ผู้ที่สร้างบารมี แต่ถ้าผู้หวังนิพพานแล้วจะต้องละออกหมด เหลือแต่เพราะกายกับใจไม่ว่าจะร่ำรวยมีปัญญาดีขนาดไหนหรือว่ายากจนขนาดไหนเนี่ยมาเข้าในสู่พุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็เรียกว่า เป็นเนกขมะบารมีหรือไม่งั้นก็เป็นศีลบารมี อย่างน้อยก็เปลี่ยน จากศีลไอ้ที่ว่าไม่มีศีลมามีศีลมีศีลก็ศีลที่ยิ่งขึ้นไปจากศีลห้าเป็นศีลแปดเนี่ยท้องมันจะได้ว่างปฏิบัติจะได้เร็ว และเราพยายามเมื่อเรารู้จักช่องทางในการทำให้สงบแล้วเนี่ยเราก็จำช่องทางนั้นไว้ สิ่งใดที่เติมขึ้นมาใหม่แล้วก็สังเกตดูว่ามันจะทำให้เราเนิ่นช้า ทำเราได้เป็นไปเพื่อความการสั่งสมกองกิเลสอยากใหญ่ไม่สันโดษคุกคีด้วยหมู่คณะเกียรติค้าเลี้ยงยากกำหนัดย้อมใจประกอบทุกข์ นะพวกนี้เป็นไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสั่งสอนของบรมศาสดาเป็นทางเดินที่จะเป็น พระพุทธเจ้าหรือทางเดินในชีวิตทางโลก